ต้นไชยา คะน้าแม็กซิโก มะละกอกินใบ ต้นผงชูรส ต้นไชยา เป็นพืชอวบน้ำ เป็นพุ่มใหญ่ สูงได้ประมาณ 2-6 เมตร แต่นิยมตัดไว้พุ่มไม่เกิน 2 เมตร เพื่อง่ายต่อการเด็ดยอด ลักษณะใบของต้นไชยา คล้ายๆกับใบมะละกอค่ะ หรือคล้ายกับใบของต้นเมเปิลค่ะ เราจะเห็นใบอ่อนๆ คล้ายรูปหัวใจ เมื่อใบของต้นไชยาเริ่มแก่ ก็จะมีแฉกประมาณ 3-4 แฉก แบบเว้าลึก หรือเห็นบางใบอาจจะไม่มีเว้าลึกก็มีค่ะ ต้นผักไชยา ตลอดทั้งต้น ถ้าถูกตัดหรือว่าถูกหัก จะเห็นว่ามีน้ำยางสีขาวไหลออกมาค่ะ ส่วนวิธีการปลูกขยายพันธุ์ง่ายมากๆค่ะ แค่เพียงเราทำการตัดกิ่งให้ติดส่วนยอดมาด้วยนะคะ แล้วเด็ดใบที่แก่ออกค่ะ ส่วนใบอ่อนของต้นไชยานั้น เราสามารถนำมาประกอบอาหารได้ค่ะ เวลาที่ท่านตัดกิ่งไชยาเพื่อนำมาปลูกนะคะ ควรตัดให้มีความยาวของกิ่งประมาณสัก 2 คืบ หรือประมาณสัก 1 ฟุตกว่าๆก็ได้นะคะ แล้วก็นำกิ่งไชยาดังกล่าวนะคะ มาปักชำลงในที่ที่ต้องการจะปลูกค่ะ โดยให้ท่านทำการพรวนดิน รดน้ำ คลุมพรางแสงไว้ แล้วใช้เวลาประมาณ 5-7 วัน ก็จะติดต้นใหม่ แต่ถ้าหากจะรับประทาน ก็ให้รอก่อนนะคะ รอเมื่อต้นที่ปักชำสูงสักประมาณ 2 เท่าของลำต้นเดิมนะคะ แล้วท่านค่อยทำการเด็ดยอดแล้วก็ใบอ่อนนำไปประกอบอาหารรับประทานได้ค่ะ ยอดและใบอ่อนของผักไชยานั้น แนะนำว่าควรจะทำให้สุกก่อนนะคะ ด้วยความร้อน เช่น นำมาต้ม นำมาลวก หรือนำมาผัด สักประมาณ 5 นาทีก็ได้ค่ะ ส่วนใบแก่ประมาณ 10-15 นาทีนะคะ ส่วนน้ำต้มผักไชยา ท่านสามารถใช้ดื่มแทนน้ำชาได้ค่ะ ผักไชยาเป็นผักที่ยอดอวบใหญ่ใบหนา เป็นผักที่มียางนะคะ การนำมาเป็นอาหารจึงควรระมัดระวัง เพราะว่าเขามีคลูโดไซค่ะ ซึ่งจะปล่อยสารพิษไซยาไนด์ และไม่ควรต้มในภาชนะที่เป็นอลูมิเนียมนะคะ เพราะว่าจะทำให้น้ำต้มเป็นพิษค่ะ ในส่วนของก้านไชยานั้น ก็ต้องลอกเปลือกออกก่อนที่จะนำมาทำอาหารรับประทานนะคะ ผักไชยา มีส่วนประกอบที่มีคุณค่าทางอาหารมากกว่าผักสีเขียวทั่วไปถึง 2 ถึง 3 เท่าตัวค่ะ สรรพคุณทางยาของผักไชยา เมื่อนำมาเป็นอาหาร จะมีคุณสมบัติเช่นเดียวกับผักต่างๆ คือมีคุณสมบัติหรือว่าสรรพคุณ ช่วยต้านพยาธิหรือจุลินชีพต่างๆ ต้านอาการอักเสบ ป้องกันหลอดเลือดและหัวใจ ลดและควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ลดไขมัน ใช้เป็นยาระบาย ช่วยย่อยอาหาร ขับปัสสาวะ เพิ่มการไหลเวียนของเลือด บำรุงสายตา รักษาโรคหอบหืด ป้องกันการไอจาม ป้องกันการติดเชื้อ ฆ่าเชื้อในปอด รักษาไขข้ออักเสบ เพิ่มแคลเซียมในกระดูก รักษาอาการกระดูกพรุน ลดการอักเสบในเลือด ป้องกันโรคโลหิตจาง และบำรุงสมองเป็นต้นค่ะ ต้นไชยาเนี่ยนะคะ เขาชอบดินโปร่งที่ระบายน้ำได้ดี ชอบแสงแดดตั้งแต่แดดรำไร จนถึงแดดจัดก็อยู่ได้ค่ะ ปลูกครั้งเดียวได้กินตลอดชีวิตนะคะ ใครคิดเมนูเย็นนี้ไม่ออก ลองเมนูนี้ดูนะคะ แทนผักได้ดีทีเดียวค่ะ ไม่เชื่อลองดู กราบขอบคุณสำหรับการรับชม และโปรดกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ